สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราเรียนวิชาพัฒนาสติปัญญาหรือตัวเด็กเองนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เรามาเปิดหน้าที่ ยี่สิบหก กันนะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ สิ่งที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ เราจะใช้สิ่งนี้นะคะในการรับประทานอาหาร และก็ระบายสีภาพนะคะ ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร และเราก็โยงภาพนะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ ภาพในการที่ควรปฏิบัตินะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆ อ่า ภาพแรกจะเป็นภาพของช้อนใช่ไหมคะ ภาพที่สองจะเป็นภาพของมีดนะคะ ภาพที่สามจะเป็นภาพของส้อม ภาพที่สี่จะเป็นภาพของ เอ่อ ทัพพี นะคะ และภาพสุดท้ายก็จะเป็นภาพของตะหลิวนั่นเองนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ไหนนะคะ หรือสิ่งไหนนะคะ ในการรับประทานอาหารนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพอุปกรณ์นั้นนะคะ แล้วก็โยงเส้นว่านะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติเวลาเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เราจะปฏิบัติยังไงเพื่อให้เหมาะสมนะคะ คุณครูเดียรอตรวจอยู่นะคะ แล้วมีงานอีกหน้าหนึ่งนะคะ ในหน้านี้นะคะ เมื่อเรานะคะใช้สิ่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเก็บสิ่งของนั้นให้เป็นระเบียบนะคะ อย่างไรนะคะ อ่า แล้วจะมีนะคะ จะมีรูปภาพนะคะ แล้วจะให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับนะคะ ซึ่งในรูปภาพนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นการเก็บของใช้ให้ถูก และ เป็นการเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ภาพแรกนะคะ คือเด็กผู้หญิงที่กำลังแปรงฟันนะคะ เวลาเราแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเก็บที่ไหนคะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงไปนะคะ มาเขียนลงไปใต้ภาพนะคะ ภาพที่สองจะเป็นภาพของเด็กนะคะ ที่กำลังเล่นนะคะ กำลังเล่นตัวบล็อกอยู่นะคะ เวลาเก็บบล็อกนะคะ เราต้องเก็บในที่ตรงไหนคะลูก ในภาพที่สามนะคะ เป็นภาพของเด็กนะคะ รวมกันนะคะ ดูหนังสือนะคะ ในมุมหนังสือในห้องเรียนนะคะ ดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ที่ไหนคะ เดี๋ยวเราจะเก็บหนังสือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างไรนะคะ อ่า แล้วภาพสุดท้ายนะคะ จะเป็นภาพของเด็กผู้ชายคนนึงนะคะ กำลังสวมรองเท้าเลยนะคะ แต่เวลาเราถอดรองเท้านะคะ เราจะเก็บไว้ที่ไหนคะลูก อ่า นะคะ ให้เราเขียนใต้ภาพนะคะ เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งคุณครูเดียนะคะ ต่อไปในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ คือการใช้และทำความสะอาดอุปกรณ์ในการทำงานศิลปะนะคะ อ่า จะมีการให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ ซึ่งจะมีอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ พร้อมกับมีรูปภาพด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะแล้วก็โยงเส้นนะคะ บอกลำดับภาพนะคะ ให้สัมพันธ์กันว่าภาพไหนนะคะ เป็นการทำความสะอาดของ อ่า ของที่เด็กๆใช้ทำงานศิลปะนะคะ อุปกรณ์ในการใช้ทำงานศิลปะนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพนะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ คุณครูเดียรอตรวจงาน สามแผ่นนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ แป๊บเดียวเด็กๆก็เสร็จแล้วนะคะ คุณครูเดียรอตรวจอยู่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ